อ่า ถ้าเกิดว่าเราลงไปจนหมดแล้วนะคะ เราลงไปจนหมดแล้ว ไฟอ่ะ ไฟมันจะลด อุณหภูมิมันจะลดลงนะคะ แล้วก็ให้เราเพิ่มไฟไปเรื่อยๆค่ะ เพิ่มไปให้มันแบบว่ามัน อุณหภูมิร้อนเหมือนเดิมอะค่ะ วิธีการลงมันนะคะ ลงมันเราจะทำแบบนี้นะคะ เราจะไม่ลงแบบนี้ เราจะไม่ลงแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันอะไรมันจะไหลออกใช่ไหมคะ มันก็จะไม่ติดแป้ง เพราะเวลาเราลงเราจะลงแบบนี้ค่ะ ลงไปขนาน แต่ว่าเราก็ต้องแหวกให้มันจมลงไปนะคะ อย่าให้มันลอย อย่าให้มันลอยอย่างนี้ไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ ให้จมลงไป เห็นไหมคะ ถ้าเกิดว่าเราวางปุ๊บแล้วมัน ถ้าเกิดเราจุ่มมาปุ๊บแล้ววางปุ๊บเนี่ย แล้วเราไม่นั่นเกิดอะไรขึ้นคะ แต่มันก็จะไหลลงไปใช่ไหมคะ มันก็จะทำให้ไม่ติดแป้งเนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องหาที่แล้วก็หล่น หล่น ให้มันโดน จนหมดนะคะ ลงจนหมด ถ้าเราหาที่ลงไม่ได้ เขี่ยที่ลงไม่ได้ เราสามารถที่จะใช้พาย แบบนี้ ลงไปจนหมดก็ได้ค่ะ เราจะปาดเอาจนหมดเลยนะคะ เอาจนหมดเลย นะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดว่าไฟอ่ะมัน drop ลงไป ให้เปิดไฟไปเรื่อยๆ ให้เปิดเร่งไฟไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดว่าเราลงหมดแล้วเนี่ย ก็ให้เรา ให้เราเร่งไฟจนสุก ตอนนี้พอเราเล่นเอ่อ ลงไปหมดแล้วใช่ไหมคะ ดูค่ะ ดูลักษณะนะคะ นี่พาย เราจะเขี่ยลงไปในลักษณะนี้นะคะ อย่าคนนะคะ ให้ขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ทำแบบนี้ ให้มันแตกออกจากกันนะคะ อย่าคนนะคะ เดี๋ยวแป้งมันจะหลุด นะคะ ทำลงไปแบบนี้ ไม่ให้มันติดกระทะ แล้วก็ไม่ให้มันติดกัน เมื่อเรามั่นใจแล้วว่ามันไม่ติดกระทะแล้วไม่ติดกันแล้ว ไม่ติดตูดกระทะ แล้วไม่ติดกัน เราก็ปล่อยทิ้งไว้เลยค่ะ ปล่อยทิ้งจนกว่ามันจะสุกเลยค่ะ